เหล่านี้คือกฎหมายที่น่าตกใจที่ทำได้ในญี่ปุ่น แต่ผิดกฎหมายทั่วโลก ผมเคยทำวิดีโอเกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำไม่ได้ในญี่ปุ่น เนื่องจากกฎหมายญี่ปุ่น หรือกฎหมายที่ไม่เป็นที่รู้จักที่นี่ในญี่ปุ่นที่อาจทำให้คุณถูกจับกุมได้ แต่คราวนี้ผมต้องการเปลี่ยนเรื่องและแสดงให้คุณเห็นกฎหมายบางอย่างที่นี่ในญี่ปุ่นที่ถูกกฎหมายจริง ๆ แต่ผิดกฎหมายในส่วนอื่น ๆ ของโลก หลายคนคิดว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เข้มงวดมาก และก็เป็นเช่นนั้นจริง ๆ แต่เมื่อคุณได้ยินกฎหมายญี่ปุ่นบางข้อเหล่านี้ คุณอาจจะเกาหัว และเพื่อความชัดเจนตั้งแต่แรก ผมไม่แนะนำให้ทำสิ่งเหล่านี้ ผมไม่ได้ให้คำปรึกษาทางกฎหมาย และวิดีโอนี้มีไว้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น แต่เช่นเคยก่อนที่ผมจะเริ่ม ถ้าคุณต้องการดูว่าผมกำลังทำอะไรในแต่ละวัน ลองดูบัญชี Instagram ของผม
อันดับที่ 1 อายุที่ยินยอม Age of Consent นี่เป็นหัวข้อที่มีการถกเถียงกันมากในญี่ปุ่นวันนี้ แต่อายุที่ยินยอมตามกฎหมายคือ 13 ปีในญี่ปุ่น และเป็นหนึ่งในประเทศที่ต่ำที่สุดในโลก อายุที่ยินยอมหมายถึง อายุขั้นต่ำที่บุคคลจะถือว่ามีความสามารถในการให้ความยินยอมในการมีเพศสัมพันธ์ อันที่จริง สิ่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของประมวลกฎหมายอาญาของญี่ปุ่นมาตั้งแต่ปี 1907 มากกว่า100 ปี โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลง ที่น่าสนใจคือ จังหวัดส่วนใหญ่ในญี่ปุ่นมีบทบัญญัติและกฎหมายท้องถิ่น ที่เพิ่มอายุที่มีผลบังคับใช้ระหว่าง 16-18 ปี ขณะเดียวกันก็เหลือพื้นที่สีเทาสำหรับกรณีเฉพาะ เมื่อจบวันแล้ว แต่อายุที่ยินยอมระดับชาติในญี่ปุ่นคือ 13 ปี
อันดับที่ 2 การแต่งงานกับลูกพี่ลูกน้อง ในแง่ที่เบาลงหน่อย การแต่งงานกับลูกพี่ลูกน้องคนแรกของคุณ เป็นเรื่องถูกกฎหมายในญี่ปุ่น เช่นเดียวกับกฎหมายหลายข้อในวิดีโอนี้ มันอาจจะถูกกฎหมายในบางประเทศ หรือถ้าคุณมาจากสหรัฐอเมริกา ก็อาจจะถูกกฎหมายในรัฐของคุณ แต่ความจริงก็คือ ในส่วนอื่น ๆ ของโลก การแต่งงานกับลูกพี่ลูกน้องคนแรกของคุณ ยังคงผิดกฎหมาย ดังนั้นผมคิดว่าข้อนี้คุ้มค่าที่จะกล่าวถึง กฎหมายนี้ย้อนกลับไปถึงสมัยเมจิของญี่ปุ่น เมื่อถูกผ่านในปี 1898 มันเป็นเรื่องปกติพอสมควรในญี่ปุ่น จนมีคำศัพท์สำหรับเรื่องนี้คือ อิโตโกะ อันที่จริงมีคนดังและเป็นที่รู้จักมากมายในญี่ปุ่น ที่แต่งงานกับลูกพี่ลูกน้องคนแรกของพวกเขา ตัวอย่างเช่น นายกรัฐมนตรีคนที่ 56 ของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นปู่ของนายกรัฐมนตรีอาเบะคนล่าสุดของญี่ปุ่น ก็แต่งงานกับลูกพี่ลูกน้องคนแรกของเขา
อันดับที่ 3 การหมิ่นประมาท ดังนั้นนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ในญี่ปุ่น คุณสามารถฟ้องร้องใครบางคนในข้อหาหมิ่นประมาทได้ หากพวกเขาทำลายเกียรติของคุณ หรือภาพลักษณ์สาธารณะ แม้ว่าคำกล่าวอ้างนั้นจะเป็นความจริงก็ตาม ข้อนี้ทำให้ผมประหลาดใจมากเพราะผมมาจากสหรัฐอเมริกา และเราเข้าใจว่าการหมิ่นประมาทคือการสื่อสารด้วยวาจา หรือลายลักษณ์อักษรที่เป็นเท็จ เกี่ยวกับบุคคลอื่นที่ทำลายชื่อเสียงของพวกเขาอย่างไม่เป็นธรรม และโดยปกติถือเป็นความผิดทางแพ่งหรืออาชญากรรม แต่ในญี่ปุ่น การทำลายเกียรติของใครบางคน หรือแม้แต่การทำลายเกียรติของบริษัทก็ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย แม้ว่าคำกล่าวอ้างนั้นจะเป็นความจริงก็ตาม ผมควรจะสังเกตว่ากฎหมายหลายข้อในญี่ปุ่นยังคงมีพื้นที่สีเทาอยู่มาก แต่เกณฑ์หลัก 3 ข้อสำหรับการหมิ่นประมาทในญี่ปุ่นคือ 1. คำกล่าวอ้างนั้นถูกแบ่งปันกับสาธารณชน 2. มันเปิดเผยข้อเท็จจริงเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นความจริงหรือไม่ และ 3. สร้างความเสียหายต่อเกียรติของบุคคล ไม่ว่าจะเป็นทางสังคม คุณค่าของพวกเขา หรือวิธีที่พวกเขาให้คุณค่ากับตัวเอง ดังนั้น ตัวอย่างเช่น การบอกเพื่อนร่วมงานหรือสาธารณชนว่าเจ้านายที่แต่งงานแล้วของคุณกำลังมีความสัมพันธ์ชู้สาวกับใครบางคน แม้ว่าจะเป็นความจริงทั้งหมด
กรณีที่ 1 ในปี 2018 มีคนมีความสัมพันธ์ชู้สาว และถูกโพสต์บนโซเชียลมีเดียโดยบุคคลที่ 3 แม้ว่าเรื่องชู้สาวจะเกิดขึ้นจริง บุคคลนั้นก็ฟ้องร้องบุคคลที่ 3 ในข้อหาหมิ่นประมาท ศาลแขวงโตเกียวตัดสินให้ผู้ฟ้องคดีเป็นฝ่ายชนะ และได้รับรางวัล100,000 เยน ซึ่งประมาณ 820 ดอลลาร์ในปัจจุบัน และกรณีที่ 2 เหตุการณ์ข่มขืนโดยปริยายหรือ quasi rape เกิดขึ้นในแวดวงกิจกรรม ข่มขืนโดยปริยายตามคำจำกัดความของญี่ปุ่นคือ อาชญากรรมของการมีเพศสัมพันธ์ การมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนัก การมีเพศสัมพันธ์ทางปากกับบุคคลอื่นที่หมดสติภายใต้อิทธิพลของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น แอลกอฮอล์ และสูญเสียสติในการต่อต้าน หรือไม่สามารถต่อต้านได้ นิตยสารฉบับหนึ่งได้เผยแพร่รายงานที่ไม่ระบุชื่อเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าว โดยไม่ระบุชื่อจริงของบุคคลนั้น ในกรณีนี้แม้ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้น และบุคคลนั้นไม่ระบุชื่อในรายงาน ศาลก็ยังคงตัดสินให้รางวัลแก่บุคคลนั้น เนื่องจากถูกตัดสินว่าบุคคลนั้นสามารถระบุตัวตนได้ โดยพิจารณาจากสถานการณ์โดยรวม
ก่อนที่ผมจะไปต่อ ผมอยากจะกล่าวถึงผู้สนับสนุนประจำของผมอย่างบ็อกสุสั้นๆ ถ้าพวกคุณยังไม่รู้บ็อกสุจะมอบประสบการณ์กูเม่ของขนมญี่ปุ่น และการจับคู่ชาที่ส่งตรงถึงหน้าบ้านคุณ พวกเขาทำงานร่วมกับโรงงานญี่ปุ่นแบบดั้งเดิม ซึ่งบางแห่งมีอายุมากกว่า 100 ปี เพื่อมอบรสชาติญี่ปุ่นแท้ๆให้กับคุณ และกล่องมัลติแต่ละกล่องก็มีธีมที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ดังนั้นคุณจะได้ขนมใหม่ๆทุกครั้ง ผู้ใช้ครั้งแรกจะได้รับกล่อง Seasons of Japan และหลังจากนั้นคุณจะได้รับกล่องธีมแบบนี้ กล่องเหล่านี้ยอดเยี่ยมมาก คุณจะได้รับหนังสือเล่มเล็ก ที่พาคุณไปรู้จักกับขนมแต่ละชิ้น พร้อมข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับญี่ปุ่นและวัฒนธรรมญี่ปุ่น คุณจะได้รับขนม 10-25 ชิ้นในกล่องของคุณ ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่คุณเลือก และทั้งหมดถูกคัดเลือกมาด้วยมือจากทั่วประเทศญี่ปุ่น เพื่อมอบรสชาติญี่ปุ่นที่เป็นเอกลักษณ์และท้องถิ่นให้กับคุณ ดังนั้นรับส่วนลด 15 ดอลลาร์สำหรับกล่องขนมญี่ปุ่นสมัครสมาชิกแท้ๆของคุณเองจากบ็อกสุโดยใช้รหัสของผม paono15 และลิงก์ในคำอธิบาย
อันดับที่ 4 อาหาร ตอนนี้ข้อนี้เป็นหัวข้อที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนสำหรับหลายคน ดังนั้นผมจะพยายามพูดอย่างระมัดระวัง
ในญี่ปุ่น การล่าปลาวาฬและโลมา รวมถึงการกินแมวน้ำและสิงโตทะเล เป็นเรื่องถูกกฎหมายโดยสมบูรณ์ แม้ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของอาหารสำหรับชาวญี่ปุ่นบางคน แต่ก็อาจจะปลอดภัยที่จะกล่าวว่า คนส่วนใหญ่ไม่ได้กินเป็นประจำ แต่ก็ยังคงหาได้ง่ายในร้านค้าและร้านอาหารบางแห่ง แม้จากการค้นหาอย่างรวดเร็วบนอเมซอนก็จะให้ผลลัพธ์สำหรับสัตว์เหล่านี้ ในทางกลับกันหูฉลามก็ถูกกฎหมายที่จะกินในญี่ปุ่น อาจเป็นที่นิยมในการกินมากกว่า และผมคิดว่ายุติธรรมที่จะกล่าวว่า ชาวญี่ปุ่นหลายคนถือว่าเป็นอาหารที่อร่อย เนื่องจากหาได้ง่ายในเมนู น่าจะพบได้บ่อยที่สุดในร้านอาหารจีนทั่วประเทศญี่ปุ่น แต่เนื่องจากเป็นอาหารอันโอชะที่มีราคาแพงที่นี่ ชาวญี่ปุ่นจึงอาจจะไม่ได้กินเป็นประจำ ในส่วนที่เกี่ยวกับการล่าปลาวาฬโดยเฉพาะโจจิโมดิสตาผู้ที่เจรจาให้ญี่ปุ่นถอนตัวออกจากคณะกรรมาธิการการล่าปลาวาฬระหว่างประเทศกล่าวว่า ในญี่ปุ่น ประเด็นการกินปลาวาฬเป็นสัญลักษณ์ของการเคารพวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน และคนจำนวนมากในญี่ปุ่นคิดว่าไม่ถูกต้องที่คนจากภายนอกจะบังคับใช้วัฒนธรรมอาหารกับที่อื่นๆ ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยกับสิ่งเหล่านี้หรือไม่ ความจริงง่าย ๆ ก็คือ ในเวลานี้มันถูกกฎหมายที่จะกินอาหารเหล่านี้ที่นี่ในญี่ปุ่น
อันดับที่ 5 บุหรี่ ทุกวันนี้เราทุกคนก็รู้กันดีว่า บุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพของคุณ หลายแห่งทั่วโลกมีกฎหมายที่ปกป้องพลเมืองรวมถึงเด็กๆ จากบุหรี่และควันบุหรี่มือสอง แต่ญี่ปุ่นแม้ว่าจะยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ก็กำลังตามมาอย่างช้าๆ ยังมีสิ่งที่คุณสามารถทำได้อย่างถูกกฎหมายที่นี่ในญี่ปุ่น เมื่อพูดถึงบุหรี่ที่ไม่จำเป็นต้องถูกกฎหมายในส่วนอื่นๆ ของโลก ในญี่ปุ่น คุณยังคงสามารถซื้อบุหรี่จากตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติได้ โดยที่คุณต้องมีบัตรประจำตัวประชาชน ทัสโป และมีอายุถึงเกณฑ์ นอกจากนี้ แม้ว่าการสูบบุหรี่ในอาคารส่วนใหญ่จะถูกห้ามตั้งแต่ปี 2020 คุณก็ยังสามารถสูบบุหรี่ในห้องพักของโรงแรม ซิการ์บาร์ และแม้แต่ร้านอาหารและบาร์ขนาดเล็กบางแห่ง ที่เปิดก่อนเดือนเมษายน 2020 ผมไม่รู้สิ ผมรู้สึกว่ายังมีร้านอาหารและบาร์มากมายทั่วประเทศญี่ปุ่นที่เปิด